มือถือดีไม่จำเป็นต้องแพง รีวิว OnePlus Nord CE สอง ห้า จี ลื่นไหลเสถียรมากแบบเล่นเกมเปิด ห้าจี ไปด้วย คือไปถ่ายวิวกลางคืนมา จัดการแสงได้ดีมาก แล้วเขาก็ยังมี Zen Mode ทำให้เราเนี่ยตัดออกจากโลกโซเชียล หลับแล้ว <laughs> ก่อนที่จะไปดูรีวิว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ช่อง LDA Review ไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหามือถือราคาหมื่นกลางๆนะคะ เล่นเกมแบบลื่นๆ ชาร์จไว แล้วก็ใช้ ห้าจี ได้ด้วยเนี่ย OnePlus Nord CE สอง ห้า จี เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆ คนเลย มาดูที่รูปลักษณ์กันก่อนนะคะ ของเขาเนี่ยดูแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ เป็นสี Grey Mirror ค่ะ เป็นแบบกระจกแบบนี้เอามาส่องหน้าจัดผมได้เลย เห็นฝาหลังเขาเป็นแบบกระจกแบบสะท้อนแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัสดุของเขาเป็นพลาสติกนะทำให้มันแบบเบาแล้วก็พกพาง่ายค่ะ แต่แบบพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเกิดรอยนิ้วมือขึ้นง่ายค่ะ เขาก็เลยให้เคสมากับเราใส่ก็จะช่วยแบบป้องกันไม่เห็นรอยนิ้วมือ ก็เลยแนะนำให้ใส่เคสดีกว่าค่ะ กล้องหลังนะคะเขาจะมีให้มาสามกล้องนี่กล้องใหญ่มาก แล้วก็ฐานกล้องมันจะนูนๆขึ้นมานิดนึงอ่ะเห็นป้าพอถอดเคสเนี่ยคือแป๊บเดียวคือรอยนิ้วมือติดแล้วอะเลยแบบใส่เคสดีกว่าไม่งั้นมันต้องมาเช็ดบ่อยๆ ดูด้านหน้าบ้างนะคะ กล้องหน้านี่เลยจะอยู่ที่มุมฝั่งซ้ายนะคะ ใต้จอเลย ก็คือเวลาถ่ายเซลฟี่มันก็ไม่ได้แบบดูว่าตาเราเฉียงไปทางซ้ายนะ แล้วก็มีหลายคนเขาบอกว่าเนี่ยตรงขอบด้านล่างอะขอบมันเยอะไปหรือเปล่า แต่จากที่แบบลองเล่นเกมลองแบบดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็ไม่ได้ขัดตาอะไรเลย ชิปเซตรุ่นนี้นะคะเขาเป็น MediaTek Dimensity เก้าร้อย ค่ะ ถ้าเทียบกับใน tier แบบที่แบบเป็นแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ใช้รุ่นนี้นะ ข้อดีนะคะก็คือเล่นเกมเนี่ยเปิดกราฟิกได้สูงรองรับ ห้าจี แล้วก็ประหยัดพลังงาน จากที่ไปลองนะคะก็คือลื่นไหลเสถียรมากแบบเล่นเกมเปิด ห้าจี ไปด้วยอย่างเล่น อาร์ โอ วี แบบเล่นไปสักพักอะคือเครื่องไม่ร้อนนะ มันแค่แบบมีความอุ่นๆ อันนี้แอบงงเหมือนกัน แล้วอย่างเกม Genshin Impact อะค่ะ มันเป็นเกมที่แบบใช้กราฟิกสูงมาก แต่คืออันเนี้ยก็คือรอดนะ แต่แนะนำให้เปิดแบบกราฟิกระดับกลางค่ะ จะได้ไม่เกิดความแบบกระตุกอะไรอย่างงี้ ส่วนเกมแข่งรถนะคะ ที่ต้องแบบอย่างเงี้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยก็คือแบบลื่นไม่ได้แบบรู้สึกหน่วงอะไรเลยนะ แต่มิล่าเล่นในห้องแอร์นะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบต้องไปเล่นข้างนอกอากาศประเทศไทยแบบร้อนๆเนี่ยเครื่องน่าจะร้อนค่ะ เพราะว่ามิล่าออกไปถ่ายรูปข้างนอกมาเนี่ยก็คือแบบแป๊บเดียวคือเริ่มแบบอุ่นๆร้อนๆแล้ว ต่อมาเรื่องจอค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นจอ Fluid AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ปกติมันคนชอบแบบจับมือถือมือเดียวไง อย่างอื่นทำอย่างอื่นไปด้วยก็คือแบบไม่หลุดมือไถนู่นไถนี่คือแบบจับสบายมือมากเลยค่ะ เรื่องสีสันนะคะก็คือคมชัดเลยตามฉบับจอ AMOLED ค่ะดำเป็นดำแดงเป็นแดงกระแทกตาเลย refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็คือเป็นระดับแบบกลางๆ ไม่ได้เยอะแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ใช้แล้วมันก็ยังแบบลื่นมือโอเคเลยนะ แล้วตัว OnePlus เนี่ยก็คือเขาให้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ เลยถือว่าเป็น signature ของเขาเลยค่ะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้เสถียร ส่วนเรื่องกล้องนะคะ กล้องหลังเนี่ยเขาให้มา สาม เลนส์ค่ะ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ หกสิ สิบสี่ ล้านพิกเซล แต่กล้องหน้านะคะ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ มิล่าไปถ่ายมาแล้วภาพก็ได้มาตรฐานสีสันก็คือคมชัด แต่แนะนำนะให้เปิด เอ ไอ ไว้นะ ถ้าใครแบบว่าถ่ายรูปไม่เก่ง หรือว่าแต่งภาพไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือเปิดไว้เนี่ยถ่ายรูปออกมาเนี่ยภาพสีสวยแน่นอนค่ะ รวมถึงเปิด เอช ดี อาร์ เอาไว้ด้วยเลยนะคะ เวลาเราไปถ่ายภาพที่แบบมันมีความแบบย้อนแสงอะไรเงี้ยเขาก็จะปรับแสงให้ภาพเนี่ยสวยขึ้นค่ะ แล้วเขาก็มีโหมดแบบถ่าย Portrait ได้ด้วยนะคะ ก็ข้างหลังเบลอ แล้วก็มีแบบความตัดขอบได้เนียนอยู่ แต่ด้วยความที่ Android ค่ะ เขาจะมีความแบบ contrast แบบจัดเลยดูแบบสีเขียวก็คือเขียวเขียวไปเลยค่ะ สีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากเลยนะ ก็คือแบบดำเป็นดำเลย ผมมิล่าอะไรอย่างเงี้ยเขามีโหมด beauty ด้วยนะคะ คือถ่ายมาเนี่ยก็คือแบบผิวจะมีความแบบเนียนๆ แต่ไม่ได้มีการแบบว่าเติมลิปเติมแก้มอะไรนะ จะเหมาะกับคนที่ชอบแบบความเป็นธรรมชาติค่ะ และที่มิล่าชอบมากเลยคือไปถ่ายวิวกลางคืนมาแล้วแบบจัดการแสงได้ดีมาก ภาพคือคมมีความแบบ balance อะไรอย่างเงี้ยสวยมาก สีดูดูไฟตรงนี้ค่ะ เขาก็มีความแบบสดท้องฟ้ามืดก็คือแบบมันดูเป็นธรรมชาติอะส่วนวิดีโอนะคะเขาก็ถ่ายได้แบบมาตรฐานทั่วไปเลย ก็ตามที่เห็นเลย ถ้าเป็นคลิปแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยเขาก็จะ smooth เลย แต่ถ้าเป็นแบบ โฟร์ เค เนี่ยเขาก็คมชัดมากๆ เห็นภาพเนี่ยถ่ายมาเนี่ยเขามีความแบบประมวลผลปรับแสงสีให้เรานะ เหมือนกับแบบว่าใช้ฟิลเตอร์นิดนึง ถ้าใครชอบคลิปแบบสีสันอะไรประมาณนี้น่าจะถูกใจ แต่อาจจะไม่ได้แบบถ่ายแบบว่า professional ตัว top top อะไรอย่างนี้ แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ใครชอบเนี่ยก็ลองเอาไปพิจารณาดูได้เลยนะคะ
และนี่ก็คือน้องออมนะคะน้อง <laughs> ต้องตัดต่อนะคะ
อ่ะงงมาก งงมาก เป็นไงได้ไหมไหนดูสิ
<laughs> ดี
ทั้งเรื่องแบตเตอรี่และการชาร์จนะคะ เครื่องเนี่ยราคาแบบหมื่นกลางๆเนี่ยเขารองรับการชาร์จแบบ หกสิบห้า วัตต์นะ แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อหัวชาร์จนะคะเขาแถมมาให้ด้วย เป็นหัวชาร์จแบบ หกสิบห้า วัตต์ สายชาร์จก็คือเป็นสีแดงๆ สไตล์ OnePlus ก็เป็น ยู เอส บี C to ยู เอส บี เอ ค่ะ จากที่ลองชาร์จมานะ คือแบบ The Flash เลยจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนิดๆ ถ้าแบบใครแบบลืมชาร์จเนี่ยแล้วแบบเร่งด่วนรีบมาชาร์จประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยก็คือแบบได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ส่วนเรื่องแบตนะคะ ถ้าเล่นเกมแบบติดต่อกันนานๆเนี่ยแอบมีทีมงานเล่นเวลางานค่ะ สาม ชั่วโมง ก็คือยังเหลือแบตกลับบ้านอยู่นะ ประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นิดๆ ซึ่งถ้าใครนะคะไม่ได้เน้นแบบว่าเล่นเกมหนักๆนานๆอะไรเงี้ย เอาไปแบบไปทำงานตอบแชทเพื่อนบ้างเงี้ย ก็คือเหลือแบตกลับบ้านแน่นอนค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะแบบว่าเล่นหนักๆเล่นเยอะๆเลยสายเกมเมอร์นะคะ ก็อาจจะต้องมีแบบกลับไปชาร์จช่วงเย็นบ้างนะ เดี๋ยวแบตจะหมดค่ะ ข้อดีของ Android นะคะ คือเราสามารถ customize ตัวเครื่องเนี่ยตามแบบที่เราชอบได้เลย จะเป็นแบบธีมหรือไอคอนต่างๆ จะเป็นแบบเท่ๆ หรือว่าน่ารักแบ๊วๆ คือได้หมดเลย แล้วมิลารู้สึกแบบสนุกทุกครั้งนะที่แบบได้ปรับแต่งอะไรตามที่ตัวเองชอบ และเรายังสามารถตั้งค่าท่าทางต่างๆได้ด้วยนะคะ อย่างแบบว่าเอา สาม นิ้วปัดลงเป็นการแบบแคปหน้าจอ หรือว่าแบบลากเป็นวงกลมแบบนี้ก็คือเป็นการแบบเปิดกล้องทำให้ใช้งานได้สะดวกแล้วก็รู้สึกสนุกด้วยค่ะ และเขาก็ยังมี Zen Mode ทำให้เราเนี่ยตัดออกจากโลกโซเชียลอยู่กับตัวเอง เลือกตามเวลาที่เราแบบอยากเอาเลยเรามิล่าเลือกหนึ่งนาทีก็กดไปกันเลย หลับแล้ว <laughs> รวมถึง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะคะ หน้าตาของ Oxygen โอ เอส เนี่ยที่อยู่ในระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด เนี่ยก็คือแบบมีความแบบสบายตาดู clean clean ซึ่ง OnePlus นะคะ เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของความเสถียรอยู่แล้ว มิล่ารู้สึกว่าเหมือน pure Android อยู่นะคะ และนี่เลยนะคะที่ทำให้ OnePlus ไม่เหมือนใคร คือเวลาตรงนี้ค่ะ เลขหนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงค่ะทำให้รู้สึกถึงความเป็น OnePlus ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาเป็นลำโพงเดี่ยวนะ แต่ถ้าใครแบบว่าชอบใส่หูฟังอะไรเงี้ยเขาก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้แบบ สามจุดห้า ค่ะ แต่ว่าแบบถ้าใครแบบว่าเน้นแบบเล่นเกมดูหนังแบบต้องเปิดลำโพงเท่านั้นเนี่ย ก็คือถ้าเล่นเกมไปแล้วมือมันมาบังอะ่ะ ก็คือแบบจบเลยนะ คือเสียงมันแบบอูอีแบบหายไปเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นรอยนิ้วมือง่ายมาก เห็นไหมคะละรอยนิ้วมือมิล่าคือเยอะมากเลย และด้วยความที่มันเป็นพลาสติกค่ะ เลยคิดว่าแบบใช้ไปแบบอีกประมาณ ห้าหก ปีอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดรอยถลอกได้ สรุปแล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นมือถือราคาหมื่นกลางๆที่แบบลื่นมาก และมีความแบบเสถียรมาก แถมยังใช้แบบ ห้าจี ได้ด้วยค่ะ เหมาะกับคนที่อยากได้มือถือที่มีความแบบเร็วแรงเป็นหลักค่ะ หรือว่าเป็นคนที่แบบเสพคอนเทนต์รองลงมานะคะ แบบว่าดูโซเชียลอ่านข่าวคือมันแบบค่อนข้างที่จะแบบลื่นไหลมากเลย ก็อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ ราคาเต็มรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มิล่าแอบเห็นนะว่าถ้าซื้อกับค่ายมือถือเนี่ยเขาลดเหลือ แปดพัน เลย แล้วก็แบบมีของแถมให้ด้วยยังไงก็ลองไปสอบถามโปรโมชั่นดูได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เนอะส่วนเรื่องการรับประกันนะคะของ OnePlus เนี่ยก็สามารถส่งซ่อมได้ที่ศูนย์ Oppo เลยนะคะ มีแบบทั่วประเทศเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยประกอบการตัดสินใจให้ทุกคนนะคะ แล้วถ้าใครเป็นแฟนๆ OnePlus เนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ หรืออยากเห็นมิล่ารีวิวมือถืออะไรนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ลองให้ดูอยากรู้ถามมาแล้วดารีวิวค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย